อยู่เบียดเบียดแค่ ยี่สิบสอง ตารางเมตร เผยปมช่วย ห้าสิบ ล้าน เปิดบ้านธันวาสุริยจักร เป็นถึงเศรษฐีเมืองลาว แต่เคยอยู่ห้องเช่ากับกรีนอัษฎาพรนานนับปี เปิดบ้านหลังใหญ่พระเอกธันวาที่สปป.ลาว น้องสาวสวย ส่งภาษาลาวชวนเที่ยวปากเซ แล้วยังมาสอนภาษาลาว คำพูดติดปากของคนลาว คือคำว่า โดย แปลว่านอบน้อม ครับคำพูดน่ารักดี พร้อมเผยถึงการดูแลตัวเองออกกำลังกาย แล้วต้องมีสุขภาพจิตที่ดี หนุ่มธันวาบอกว่า ผมกับกรีนจะนั่งสมาธิทุกเช้า ตื่นมาดื่มน้ำหนึ่งแก้ว นั่งสมาธิสิบนาที เดินจงกรม อีกสิบนาที หลังจากนั้นทั้งวัน เราจะควบคุมได้ดีมาก ล่าสุดพาไปชมบ้านหลังใหญ่ในพื้นที่กว้างขวาง พร้อมพาไปเจอพ่อแม่และน้องสาวสองคน หนุ่มธันวาออกตัวว่า ครอบครัวชอบอาย พูดน้อยมากโดยคุณแม่ทำอาหารพื้นเมืองที่ลาว เลี้ยงทีมงานที่ไปด้วย และยังไปเที่ยวบ้านย่าที่ปากเซ เป็นร้านบะหมี่ จำหน่ายมานานมาก ตอนเด็กๆกลับจากโรงเรียน พระเอกหนุ่มก็จะมาช่วยตีแป้ง นวดแป้งทำบะหมี่ ธันวาเผยว่า เนื่องจากมีพื้นที่ พ่อและตัวเอง ครอบครัวชอบฟุตบอลมาก จึงได้ทำสนามฟุตบอลให้คนเช่า พ่อตั้งทีมฟุตบอลกันเป็นประจำ ก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาว คือเปิ้ลและเป้า พร้อมทั้งคุณแม่คุณพ่อ เรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้าน นอกจากดูแลสนามฟุตบอล ดูแลคนมาใช้บริการที่ร้านอาหาร น้องสาวพระเอกดังยังมาส่งภาษาลาว เชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซ มาเที่ยวที่ร้านด้วย แม้ว่ากรีนมีหนี้แปดหลัก พยายามใช้ให้หมดภายในสิบปี ซึ้งใจธันวาไม่ทิ้งไปไหน เขาไม่ทิ้งเราไม่ทิ้งครอบครัว ทำให้เห็นว่าครอบครัวเราแน่นแฟ้นมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่น่ารักเอามากๆ สำหรับสาวกรีนและหนุ่มธันวาค่ะ